ขอกลอุบายกำจัดกิเลสกามราคะครับ
กลอุบายกำจัดกามราคะ มันจะมันไม่มีกลอุบายอะไรหรอกไม่มีอ่า อุบายอย่างเดียวก็คือความอดทนนี่แหละ ความอดทนนี่แหละคือเครื่องแผดเผากิเลส เรารู้แค่ว่าถ้ามันผิดเราไม่ไปทำตามก็จบอ่า จริงๆอ่ะราคะเนี่ยอย่างแม้แต่พระโสดาบันเนี่ยท่านก็ยังทำได้นะอ่า ในตำราเนี่ยทำได้แต่ ไม่ได้ผิดเขาเรียกอะไรอะไม่ผิดศีลน่ะกับคู่ของตน จน เราฝึกพัฒนา ฝึกมันไปเรื่อยๆกำลังสมาธิที่มันหนาแน่นขึ้น มันจะเห็นโทษของอารมณ์ คำว่าเห็นโทษไม่ใช่มันไม่อยากเอานะอ่า แต่มันจะบีบคั้นตัวมันเอง ถ้าเราเอาเจตนาไปละ มันละได้แป๊บๆเราต้องฝึกสติฝึกสมาธิควบคู่ไปด้วย เราจะเห็นรายละเอียดของมันอย่างชัดเจน ยิ่งกำลังสมาธิละเอียดมากเท่าไหร่ยิ่งอารมณ์ราคะยิ่งน่ากลัวมากเท่านั้น น่ากลัวยังไงมันจะเจ็บ มันจะเจ็บมาก มีความรู้สึกขึ้นมาแวบมาแต่ละทีเนี่ย เหมือนไฟช็อตกลางหน้าอกเลยวิ่งวืบลงไปเลย อารมณ์แต่ละอย่างจิตจะกลัว มันจะกลัวของมันเองนะ เพราะมันเจ็บ ถ้ามันไม่เป็นในลักษณะเนี้ย มันไม่มีทางกลัวไม่มีทางละมันได้โดยเจตนา มันจะเห็นโทษด้วยตัวของมันเอง มันคนละเรื่องเลยกับที่เราเคยเข้าใจ กับที่เราเคยคิด อย่าไปอยากเป็นอะไรนะ แค่ทำหน้าที่ มีสติทำความดีศีลสมาธิปัญญา อะไรที่มันยังพร่องอยู่อะไรที่มันยังไม่ถึงพร้อม ทำให้มันถึงพร้อมซะ ในขณะที่มีโอกาส ฝึกสติควบคู่กันไป อย่าไปมีอะไรอย่าไปเป็นอะไร ความไม่มีความไม่มีไม่เป็นนั่นแหละมันเต็มอยู่ในหัวอกหัวใจ คำตอบมันจะอยู่ตรงนั้น ทำให้มาก
คำถามจากคุณกาก้านะคะ ช่วยยกตัวอย่างธรรมในธรรม ให้ฟังด้วยครับ
ธรรมในธรรมก็คือสิ่งที่เกิดขึ้นอยู่ตรงหน้านี่แหละ แต่ความรู้ตัวเนี้ยมันประกอบไปด้วยสติปัญญาจริงๆมันไม่ได้คิดเอา ความรู้ตัวนี้คือรับรู้คือรู้สึกจริงๆรู้พร้อมจริงๆมันไม่ได้ไปถามหาคำว่าธรรมเนี่ยไม่ใช่ภาษา วิมุตติอยู่ตรงข้ามกับสมมุติไอ้ที่พูดพูดกันอยู่เนี่ยต่อให้เราใช้คำว่าพูดธรรมก็ยังเป็นสมมุติอยู่ดี อะไรก็ตามที่มันยังสื่อสารได้ยังมีภาษา เป็นสมมุติทั้งหมด แต่ก็ต้องอาศัยสมมุติไม่งั้นก็คุยกันไม่รู้เรื่อง อุปมาอุปไมย เหมือนพริกก็แล้วกันรสชาติของพริก เมื่อใดที่มีพริก พริกเหมือนธรรม เรากินแล้วเรารู้รสชาติ นั่นแหละคือธรรมในธรรม มีสติปัญญาเห็นเห็นรูปเห็นนามเห็นการทำงานของกายของใจเรานี่แหละเห็น อ่า เห็นธรรมไม่ใช่เห็นสิ่งอื่นหรอกเห็นเห็นตัวเองนี่แหละอ่าหรือที่เราได้ยินบ่อยๆเห็นความไม่จริง เราจะเห็นความไม่ได้ไม่จริงได้ยังไงถ้าเรายังจริงอยู่ อ่า มันไม่มีภาษา ความสงสัย ไม่มีทางหมดไป ด้วยความคิด จงฝึกให้มาก ฝึกสติ ฝึกสมาธิ ปัญญาเกิดเอง จิตที่มีสมาธิที่เต็มรอบสติที่เต็มรอบ คำตอบจะอยู่ตรงนั้น ทุกสิ่งทุกอย่างจะหยุดลง มันไม่ใช่เรื่องยาก มันง่ายจนเกินที่เราคาดไม่ถึง ครูบาอาจารย์หลายๆท่านใช้คำว่าแหวกม่าน แหวกม่านแห่งความหลงแหวกม่านแห่งความคิดเนี่ย มันคิดขึ้นมาจงรู้ว่าความคิดนั่นแหละคือสมมุติ ความรู้รู้จักความคิดนั่นแหละคือวิมุตติทีเนี้ย มันจะอยู่ฝั่งตรงกันข้ามกัน เหมือนเรารู้สึกเนี่ย เนี่ยเนี่ยรู้สึกตัวหายใจเข้ามา มันไม่มีภาษา แต่ทำยังไงความรู้สึกตัวนี้จะต่อเนื่อง เนี่ย
คำถามสุดท้ายจากคุณไปให้ถึงก่อนลงหลุมนะคะ ช่วงนี้ผมมีอาการปวดหัวตลอดเวลาแบบไม่มีต้นสายปลายเหตุ แล้วก็มีเสียงวีดในหูตลอดเลยครับ
อ่า
เป็นเพราะผมดูลมหรือเปล่าครับ
ถูกต้อง อาการ เนี่ยถ้ามันเริ่มใหม่ๆเนี่ย ปวดหัวนี่จะปวดมากปวดในเบ้าตานี่ปวดมาก กำลังสมาธิยิ่งชัด ความละเอียดในความทุกข์ยิ่งชัดเจนนะ เสียงในหูเนี่ยดังอยู่ทั้งวันบางทีปวดมากๆเนี่ยเวลาเราเพ่งเข้าไปดูในอาการนั้นมากๆเหมือนหูนี่ทะลุกันเลยนะ ดูไป ปรับลมไป ค่อยๆสังเกต ค่อยๆสังเกตรายละเอียดในลม มองออกไปกว้างๆ ปวดหัวกับปวดเบ้าตา มันจะมาคู่ๆกัน ถ้ามองออกไปกว้างแล้วยังไม่หาย ลองจับความรู้สึกแถวท้ายทอย สังเกตนะ นี่แหละคือการเรียนรู้ เฮ็ดหา เราจับความรู้สึกในลักษณะไหน มันเบา ให้สังเกตอย่างเงี้ย ทำไปเรื่อยๆแล้วเราจะรู้ความรู้ตัวเนี้ยจะไม่ใช่ภาษาทีเนี้ย จิตมันจะจำอาการนะอาจารย์เวลามันปวดหัวมากๆมันเคยทำในลักษณะไหนหายมันจะทำในอาการนั้น เหมือนเราปวดหัวแล้วเราไปกินยาพาราเนี่ยเรามีสัญญาเห็นไหม มันก็จะอันเดียวกัน พอมันปวดหัวปุ๊บมันดูลมในลักษณะเนี้ยแล้วมันคลายลง รอบหน้ามันก็จะทำอย่างเดิมแต่การพัฒนาในรายละเอียดตรงนี้มันจะเคี่ยวขึ้นเรื่อยๆมันจะงวดขึ้นเรื่อยๆนี่แหละคือความเป็นปัจจตังทีเนี้ย